ยุคสมบูรณาญาสิทธิราช สยามชาติใกล้กาลจะปฏิสน สนองพระปณิธานบันดาลดล ทรงครองชน ครองธรรม ธำรงรัฐ
สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาเป็นนายทหารไทยพระองค์แรกที่สำเร็จการศึกษาวิชาการทหารจากโรงเรียนเสนาธิการทหารฝรั่งเศส เมื่อเสด็จนิวัตสยามในพุทธศักราช 2467 ทรงกลับเข้าปฏิบัติราชการในตำแหน่งปลัดกรมเสนาธิการทหารบกพระยศพันเอกทรงรับผิดชอบวางแผนนโยบายการจัดการทหารบกอำนวยการศึกษาแก่ทหารในระดับต่างๆเช่นผลิตตำราและแผนที่ทหาร ต่อมาทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารบกที่2และผู้บังคับการพิเศษกรมทหารบกปืนใหญ่ที่2ตามลำดับ จนกระทั่งปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสยามประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พุทธศักราช 2468 ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการตัดทอนรายจ่ายฝ่ายทหารทรงเสนอแนวทางร่วมกับเสนาธิการทหารบกทหารเรือและเสนาบดีกระทรวงกลาโหมไว้น่าสนใจหลายประการ เวลานั้นทหารยังขาดยุทธปัจจัยหลายอย่างการตัดทอนจึงต้องทำอย่างระมัดระวังมีเหตุผลสมควรรองรับ แต่ได้เสนอว่าเมื่อมีเหตุจำเป็นก็อาจลดเวลาประจำการของทหารเกณฑ์ลดเงินเดือนของนายทหารและรวมกองทัพบกกับกองทัพเรือเข้าด้วยกันจัดตั้งเป็นกระทรวงป้องกันประเทศเพื่อให้กิจการทหารมีความกระทัดรัดและเป็นการประหยัดงบประมาณ มาตรการเหล่านี้ได้นำมาใช้ตามลำดับในสมัยรัชกาลที่ 7 นับได้ว่าทรงใช้พระปรีชาสามารถทางการทหารสนองพระมหากรุณาธิคุณและประกอบพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่กองทัพและประเทศเป็นอย่างยิ่ง